ก็เริ่มคล่องกันขึ้นเนาะ บางท่านไม่มีหนังสือแต่ว่า เราจะว่าได้เป็นบางบท เพราะบางบทมันก็ซ้ำๆกันนั่นแหละ อย่างได้หกได้เนี่ยเนาะ พอขึ้นต้นได้ข้างปลายมันก็จะเหมือนกันหมดนะ ได้กรรมฐาน ได้สติ ถ้ามาถ้ามีก็ เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีก็ไม่เกิด พวกนี้การอ่านบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆนะมันจะเป็นกำลังใจนั่นเองเนาะ บางครั้งโยคีก็เผลอเนาะไปส่งอารมณ์บอกว่าไม่เห็นได้อะไรเลย นะหลวงพ่อก็เสียงดังขึ้นมาว่าอ้าวได้หกได้ไงล่ะ ลองไล่ไปที่นะกำหนดได้สติได้ยังไงได้กรรมฐานได้ยังไงนะ พวกนี้มันเป็นกำลังใจนะสมัยก่อนหลวงพ่อกันก็ไม่ได้พูดเมื่อก่อนก็มีแค่ได้สามได้โยคีเก่าๆคงจะได้ฟังกันเนาะ นะได้เห็น ได้รู้แล้วก็ได้ละ อันนั้นก็เป็น กำลังใจอย่างหนึ่งแล้วเพราะปกติเรามาปฏิบัติธรรมเราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร แต่ได้อย่างหนึ่งนั่นก็คืออานิสงส์ของมหาสติปัฏฐานสูตรเนาะ ในอานิสงส์นั้นมาใหม่ๆอาจารย์ก็ให้แต่คำแปลนะ ตอนนี้ให้หลักฐานเป็นภาษาบาลี โยคีที่ไปส่งอารมณ์กับอาจารย์ก็จะได้ ว่ากันละ นะรอบแรกก็ยังกุกกุกกับกับกันอยู่นะต่อไปก็จะดีขึ้น อันนั้นใครอยากจะได้เป็นภาษาบาลีก็เอาปากกาสมุดไป ในหนังสือคู่มือโยคีมันมีภาษาไทยอยู่แล้ว เติมภาษาบาลีเข้าไปนิดหน่อยก็นั่นเอง อย่างสัตตานังวิสุทธิยาอานิสงส์ข้อแรกนะ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งจิตของสัตว์ทั้งหลาย แต่ถามว่าอาจารย์ทำไมไม่ให้ทีเดียวไปหมดนะ ให้ทีเดียวก็จะยากขึ้นนะ ให้ไปทีละหน่อยทีละหน่อย จบสามเดือนนี้รับรองว่าได้ทั้งภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสได้ทั้งภาษาไทย แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจความหมายได้ความหมายค่อยๆอธิบายไป มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ จะได้อธิบายว่าเป็นยังไง แล้วก็ใน ในสติปัฏฐานสี่ก็เหมือนกันนะบทขยายของเขาจะมีเนาะ อย่างข้อข้อที่หนึ่งนะ กายเยกายานุปัสสีวิหรติ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยโลเก อภิชาโทมนัสสัง อันนี้ก็เหมือนกันมันจะมีบทขยายแต่ละครั้งแต่ละอันแต่ละอันออกไปอีก ทีแรกนี้เราได้กันหมดแล้วตอนนี้เนาะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานแต่ว่าแปลบางคนก็ไม่ได้ ก็ให้ว่าได้แต่ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็ยังดีกว่านะ สมัยก่อนไม่ได้ปฏิบัติ ไม่รู้เลยว่าสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง บางคนก็ได้กายเวทนาจิตธรรมอาจารย์ก็ยังดีนะ ก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วเราก็ได้กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต่อไปก็ได้คำแปลมาแล้วนะ การมีสติเข้าไปตั้งมั่น อันนี้เป็นคำบล็อกลงบล็อกไปเลยนะการมีสติเข้าไปตั้งมั่นและตามดูกาย ข้อที่สองก็เหมือนเดิมการมีสติเข้าไปตั้งมั่นและตามดู เวทนา ข้อที่สามก็การมีสติเข้าไปตั้งมั่นและ ตามดูจิตข้อที่สี่ก็การมีสติเข้าไปตั้งมั่นและตามดู ดูอะไร ดูธรรมนะ แต่ละอันก็ขยายไปอีกนะ ในในเวทนาก็มีตั้งเยอะเนาะ ทั้งเป็นภาษาบาลีแล้วก็ทั้งเป็นภาษาแปล ไม่ใช่มีเวทนาแค่ว่า ทุกขเวทนาอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ อันนี้ก็ค่อยๆศึกษากันไป แต่เบื้องต้นนี้ให้ปฏิบัติเยอะๆนะเจอเวทนาก็กำหนดเวทนา การกำหนดเวทนาก็ยึดหลักหลวงพ่อนะพวกเรานะหนึ่งก็ยกเลิกเวลาอะไรเงี้ย เพื่อจะตัดความกังวลหายไม่หาย เวลาถึงไม่ถึงมันจะไม่มีแล้วความกังวลสี่อย่างเนาะ อย่างที่สองก็ให้รู้จักลักษณะของทุกขเวทนา ว่าทุกขเวทนาที่เราเจอนะเป็นอะไร เป็นเจ็บเป็นปวดเป็นเมื่อยหรือเป็นชา เมื่อได้ตัวเข้ามาแล้วขณะที่กำหนดเจ็บเนาะเจ็บเนาะนั่นแหละ สังเกตดูอาการเจ็บเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเวทนาไม่เที่ยง เวทนาเป็นทุกข์เวทนาเป็นอนัตตา บางคนกำหนดจนหายแล้วนะพอถามว่าเวทนาไม่เที่ยงอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไรเป็นอนัตตาอย่างไรไม่รู้ นั่นกำหนดให้หายอย่างเดียวนะ เอาความหายเป็นสรณะ ก็เลยไม่ได้ปัญญา แต่ถ้าเราเอาเอาปัญญาเป็นสรณะเราจะเห็นว่าเวทนาก่อนจะหายนะเป็นยังไง นะสภาพธรรมของเขานะปวดเนาะปวดเนาะ เวทนาทางกายเวทนาทางใจก็มีอีก เวทนาทางใจเราก็ต้องดูนะเวทนาทางจิต จิตดิ้นรนจิตกระวนกระวายจิตกระสับกระส่ายนะ ถ้ามีแล้วก็ไปกำหนด กำหนดแล้วก็สังเกตอาการนี้เหมือนกัน นะว่าอาการเขาเป็นยังไงต่อมา เวทนาทางกาย เวทนาทางจิต นะ ถ้าไม่มีเวทนาทางจิตแต่ทนไม่ไหว อันนี้แสดงว่ามองไม่เห็นทุกขเวทนาที่เกิดที่จิต ไปดูตัวสุดท้ายเลยทนไม่ไหวแล้วเนี่ย บางคนมองไม่เห็นนะว่าจิตมันดิ้นรน จิตกระวนกระวาย จิตกระสับกระส่าย จิตอยากจะพลิก อยากจะเปลี่ยน อยากจะออก มันจะมาก่อนไง ก่อนที่จะทนไม่ไหว ฉะนั้นขณะที่กำหนดนะ ระวังนะ ระวังจิต อย่าไปบังคับเขา บางคนไปกดไปข่มด้วยอำนาจของสมาธิ เวทนาก็ไม่ขึ้นมาได้นะ จริงๆแล้วดูเวทนาให้ดูตามธรรมชาติของมัน มันจะปวดกายก่อนแล้วก็ขึ้นมาเป็นลำดับ แล้วก็มาที่ใจ ใจดิ้นรนแล้วก็เป็นเป็นลำดับ แล้วก็ไปจนสุด บางครั้งก็จนกระทั่งทนไม่ไหว สภาพทนไม่ไหวไม่ใช่ของแปลกนะ เป็นธรรมอย่างหนึ่ง หรือว่าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของเวทนา การได้เห็นลำดับตรงนี้ ถือว่าได้เห็นตามสภาพ ทุกข์จนทนไม่ไหว นั่นแหละคือทุกข์ที่สุดของมัน ทนไม่ไหวเสียหน้าไหม ไม่เสียหน้าหรอกเนาะ เพราะเราไม่มีอยู่แล้วนะ เรามีแต่รูปกับนามเนี่ย เพราะว่าเราอยากให้หาย เราอยากเอาชนะเขานั่นแหละ เราถึงเถียว่า โอ้ยไม่อยากจะให้มันดิ้นรน ไม่อยากกระวนกระวาย นะ การดิ้นรนกระวนกระวายนี่ไม่ใช่เสียหน้านะ มันเป็นธรรมอย่างหนึ่งของเวทนา หรือว่าลักษณะหนึ่งของเวทนา จิตที่ดิ้นรน จิตกระวนกระวาย จิตกระสับกระส่าย จิตอยากจะพลิกอยากจะออก จิตที่เป็นทุกข์ จิตที่เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในทุกข์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งเบื่อหน่ายในการเกิด นะ มันน่าจะไปถึงจุดนั้นได้เลยนะ การดูทุกข์นี่นะ ไม่ใช่ดูแค่มันหายเฉยๆ แล้วก็ยังอยากเกิดอยู่นะ ถ้าหายแล้วไม่อยากเกิดนั่นแหละ ลองดูจิตของมัน มันจะมีจิตตัวนี้อยู่นะ พอมองเห็นทุกข์แล้วนะ มีทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจก็เหมือนกัน นะ ฉะนั้นได้ดูทั้งสองอย่างก็ยิ่งดีใหญ่ บางคนไปภูมิใจว่าโอ้เนี่ยเจ็บก็เจ็บนะ แต่ใจไม่ดิ้นรน ไม่กระวนกระวาย ไม่กระสับกระส่าย อย่าไปกดเขาไว้นะ ให้เขาแสดง แล้วเราจะได้รู้ เรียนรู้การลำดับของการเกิดเวทนาตั้งแต่เบื้องต้นตัวเล็กๆมา จนกระทั่งโตขึ้นมา จนกระทั่งถึงที่สุดมันทนไม่ไหว ถึงจะไม่หาย ก็ถือว่าได้ประสบการณ์นะ บางคนหายแต่ไม่ได้ประสบการณ์เยอะนะ บางทีครูอาจารย์ไม่ได้ถามว่าเป็นยังไง เป็นยังไง เอ้า ถามก็เวทนาหายยัง หายยัง ก็ได้แต่หายไม่หายนั่นแหละ เลยไม่รู้ว่าลักษณะของเวทนาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยบางคนนะเนาะ ไม่เกิดใหม่ๆเป็นยังไงก็ไม่รู้ ต่อมาต่อมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ พอรู้อีกทีมันหายไปแล้ว ไม่รู้ทำยังไงมันหายไป เวทนาหมดอายุมันก็หายอยู่นะ เวลากำหนดไปกำหนดไปเขาแสดงสภาวะธรรมเขาก็หายของเขาไปเองก็มีนะ ฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกอยู่เสมอว่าการกำหนดอะไรก็ตามนะเอาหายไว้ที่ที่สอง เอาเห็นไว้เป็นตัวแรกปัญญา นะคำว่าเห็นนะ เห็นแล้วก็รู้เห็นรูปเห็นรูปเห็นนามธรรมที่กำลังเกิดขึ้น เห็นความจริงของนามธรรมที่กำลังเกิดรู้ความจริงของนามธรรมที่กำลังเกิดขึ้น นามธรรมที่เรารู้ตัวนี้ก็คือตัวเวทนาที่เราว่าเนี่ยนะ ก็ลองฝึกนะไม่มีไม่เป็นไรไม่มีก็อย่าไปหา นะ ถ้าไม่มีแล้วก็ไปพยายามจะทำให้มันเกิดมันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ มันก็กลายเป็นโลภะอยากได้ไป ไอ้ที่มีก็อยากให้หาอีกก็เป็นโทสะ โลภะกับโทสะเนี่ยมาบ่อยในการปฏิบัติธรรมนะสภาวะธรรมใดๆก็ตามสังเกตดูนะ สิ่งไหนที่เกิดขึ้นแล้วเราอยากให้เขาอยู่เป็นลักษณะของโลภะ สิ่งไหนที่เกิดขึ้นแล้วอยากให้เขาไปเป็นลักษณะของโทสะ สิ่งไหนเกิดขึ้นแล้วไม่กำหนดไม่รู้สึกไม่รู้ตัวนั่นก็เป็นลักษณะของโมหะ อันนี้ลองให้สังเกตดู ความต่อเนื่องพยายามทำให้ติดต่อต่อเนื่องนะคำว่าต่อเนื่องในที่นี้ไม่ใช่ต่อเนื่องในอิริยาบถเดียวนะ แต่ว่าต่อเนื่องในการกำหนดไม่ขาดสายจาก ขณะหนึ่งไปสู่ขณะหนึ่งจาก สติปัฏฐานตัวหนึ่งไปหาสติปัฏฐานอีกตัวหนึ่งก็ได้อย่างจากกายนะ พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอนะพอคิดขึ้นมาก็ไปคิดหนอได้คิดหนอจบก็กลับมาที่พองหนออีก มันจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา การกำหนดจะไม่ขาดสาย แต่ว่าที่มันจะไม่อยู่ที่เดิม บางทีท่านก็อุปมาเหมือนคนเย็บจักรว่า เย็บจักร เย็บเย็บไปผ้ามันจะเลื่อนไปเรื่อยๆสภาวะธรรมของเราก็เหมือนกันกำหนดเนี่ยการกำหนดยังอยู่ที่เดิมก็คือจิตกำหนดเนี่ยใช้จิตเป็นตัวกำหนดแต่ว่าสิ่งที่กำหนดนั่นน่ะมันจะเปลี่ยนไป นั่นคือวิปัสสนาถ้าใครคิดว่าจะต้องให้อยู่กับพองยุบตลอดไปนั้นไม่ได้แล้วล่ะ แล้วเราจะเห็นพระไตรลักษณ์ได้ยังไงถ้าให้อยู่ตรงนั้นตลอดไปลองคิดดูที่ อ่ามันต้องให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขาเขาไปให้เรารู้ รู้แล้วก็กำหนด กำหนดเสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิมมันก็อยู่อย่างนี้ ก็ปรากฏว่าเราอยู่กับเวลากำหนดก็อยู่แค่ กาย อยู่ในกายของเราไม่ได้ไปที่อื่น นะจิตก็ไปอยู่ที่นี่ จิตที่คิดจิตที่อะไรต่างๆก็เหมือนกัน แล้วก็นิวรณ์นะนิวรณ์นี่เป็นตัวตัดสินเรื่องของสมาธินะถ้านิวรณ์ยังอยู่นี่สมาธิยังไม่ค่อยดีหรอกนะไม่นิวรณ์มันก็ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวแค่ความง่วงอย่างเดียวเนาะ นะความอยากก็มีเหมือนกัน ความอาฆาตพยาบาทความโกรธความโมโห นะ ความคิด นะแล้วก็ความสงสัย นะสงสัยนี่มันจะมาพร้อมกับเอ๊ะนะใครที่ได้เอ๊ะเอ๊ะหลายก็เอ๊ะแล้วเนี่ย เอ๊ะเราเป็นอะไร พอเอ๊ะเราไปอะไรไม่ได้กำหนดเราก็ไปเลยเนาะนั่นแหละ ความสงสัย มีหลายหลายคนที่ส่งอารมณ์นะสงสัยแต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองสงสัย มัวแต่จะไปหาเหตุหาผลว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร แทนที่จะกำหนดว่าสงสัยเนาะสงสัยเนาะสงสัยเนาะแต่ไม่นะ กลายเป็นว่า เราไม่ได้กำหนดดูรู้ตามอย่างที่เขาเป็น แต่มัวแต่ไปแสวงหาพิจารณาหาเหตุหาผลอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นวิปัสสนาเนี่ยเขาเห็นซื่อๆรู้จักซื่อๆไหม เห็นตรงๆไม่มีอะไร บางครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าเพียงแค่เห็น ก็คำง่ายๆแต่ทำยากพอสมควรเนาะ อันนั้นก็คอยศึกษาไปนะถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะทางพระทางอะไรที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ถือว่าเรามาศึกษาดูตัวเองไม่ได้ดูคนอื่นนะ เรื่องทั้งหมดนี่เป็นเรื่องของตัวเราโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงเวลาไปส่งอารมณ์อย่าไปสนใจฟังเขา บางคนไปสนใจฟังเขามาเปรียบเทียบกับตัวเองมันก็ไม่ถูกต้องหรอกนะ ของใครของมันนะอินทรีย์ของคนไม่เหมือนกันด้วย อินทรีย์ของเรามีแค่นี้จะให้เหมือนคนอื่นก็ไม่ได้นะ คนอื่นที่ทำได้ดีแล้วก็อย่าไป มีมานะในตัวเองว่าฉันทำได้ คนอื่นเขายังไม่ได้เลยนะ ตัวนี้ตัวมานะมันจะเข้ามาแทรกแซง ทำดีมันก็เอาไปกินทำไม่ดีมันก็เอาไปกิน พยายามเรียนรู้กิเลสของตัวเองให้ดีเนาะ แล้วก็เมื่อเกิดขึ้นมากิเลสเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องกำหนด จนชนะเขาอย่างที่อาจารย์บอกชนะอะไรก็ไม่วิเศษเท่าชนะกิเลสตัวเอง ไม่ให้เผาใจเราไม่ให้ไปเผาคนอื่น เห็นอะไรก็ไม่วิเศษเท่าเห็นกิเลสตัวเอง ทุกวันนี้ส่งพวกเรามีกิเลสน้อยที่สุดเนาะไม่ค่อยได้ยินเนาะ เรามีกิเลสอะไรบ้างไปเจออะไรบ้างไม่ค่อยได้ยินนะแปลกเนาะ แสดงว่าใกล้บรรลุกันหมดแล้วนะ อันนั้นกิเลสที่เราเห็นนั่นแหละนะเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟังบ้างนะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงตื่นเช้ามาเออวันนี้ เมื่อวานวันไหนไม่รู้โยมก็เล่าให้ฟังตื่นเช้ามาไม่ไม่ยอมลุก นั่นแหละเห็นกิเลสตัวเองแล้วก็แพ้ด้วยนะ กำหนดแล้วก็แพ้นอนต่ออีกนะ ให้ถึงเวลาตีสี่กันก็ลุกเงี้ย อันนี้ก็เป็นเลสโกสัชชะมันมีอยู่ตัวตัวหนึ่งเนาะเขาเรียกโกสัชชะความขี้เกียจ ความขี้เกียจมันจะมาพร้อมกับรู้แต่ว่า ไม่ทำ ตื่นแล้วไม่ลุกนะนะคือความขี้เกียจ นะเลยก็เลยเสียท่ากิเลสไปนะบางอย่างรู้แล้วอะไรดีอะไรดีไม่ดีรู้หมด แต่ไม่ทำ เออนั่นก็คือความขี้เกียจ ประกอบด้วยมีมานะในตัวเองฉันไม่ทำหลวงพ่อบอกว่า เราไม่ทำอาจารย์ก็ไม่รู้นะ แต่ตัวเราก็รู้ตัวเราก็เสียนะอันนี้ก็ฝากไว้พัฒนาตัวเองขึ้นนะให้เป็นรูปธรรมเนาะ การเดินการนั่งการกำหนดอะไรก็ตามนะรูปธรรมก็หมายความว่าอย่างที่เคยบอกนั่นแหละต้นจิตนี่ก็รูปธรรมตัวหนึ่งก็คือกำหนดได้เยอะขึ้น กำหนดต้นจิตก่อนทำได้ก็ขยายขอบเขตไปเป็นคนในขณะที่ทำ หนอก็เยอะขึ้นจากหนึ่งหนอเป็นสองหนอจากสองหนอเป็นสามหนอเนี่ยเป็นต้น นะก็ฝากไว้เนาะถ้าเราไม่ พัฒนาตัวเองแล้วใครจะไปพัฒนาให้เราล่ะ นะครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ตามดูทุกช็อตนะ เห็นเป็นบางครั้งแค่นั้นเองก็กล่าวรวมๆแล้วก็ไปดูเองเนาะ